สวัสดีครับพี่น้อง ขณะนี้กับเวลาเกือบบ่ายสามแล้วนะครับกะ หิวข้าวแล้ว <laughs> เฮ็ดงานกะเฮ็ดไปเฮ็ดมากะเพลินเนาะครับเนาะ เลยเฮ็ดงานแล้วแล้วกะ รู้สึกว่าเพลินเฮ็ดไปเรื่อยๆ แต่เฮ็ดไปเฮ็ดมาก็ไม่ได้เบิ่งเวลาเนาะครับเนาะป่าไปบ่ายสามแล้วหิวข้าวครับ เป็นสั้นๆเยอะข้าวแล้วครับ คุณยายกับพอดีเพิ่นได้ก๋วยเตี๋ยวมา ก็เลยว่าโอ๊ยในใจคิดอยู่ว่าอยากกินก๋วยเตี๋ยวฮ้อนๆเอาไปมาโลดเพิ่นจัดก๋วยเตี๋ยวมาเฮ้อครับ คือเว้าถือเจอเนาะครับเนาะ นี่แหละเนาะมันมี ถ้ามีไผ ค่อยเบิ่งค่อยแย่งกันกะ มันก็ถือว่าดีเนาะครับเนาะก็ได้กินแซ่บ กินน้ำเดียวเด้อ พอหิวเนาะครับเนาะ เพื่อกะ อย่า อย่าเอ็ดแต่งานเด้อหาข้าวกินแน่ เดี๋ยวสิโรคกระเพาะถามหา <laughs> อันนี้ก็บ่แต่ผู้อื่นนะเจ้าของก็ <laughs> คือเดี๋ยวครับมีค่อยได้อันนั้น ฮอดเวลาก็กินข้าวกะ ยามพู้นล่ะยามเราว่างหรือว่าแล้วงานบางทีอะ งานมีแล้วเนาะครับเนาะงานมีแล้วเราก็ไม่ได้ไปหากินข้าวบางทีก็เฮ็ดงานเป็นเพลินๆ อืม ในเวลานี้ก็ได้อิหยังก็แซ่บหมดเนาะครับเนาะ <laughs> ได้อิหยังก็แซ่บหมด ก๋วยเตี๋ยว อันนี้กลับไปปลูกได้แล้วครับเนี่ย โหระพา โหระพาเอาไปปักชำออกได้เลย นี่ก็เฮ็ดแบบบ้านๆเนาะครับเนาะ ตอนแรกคิดว่าสิไม่ได้อิ่มเบิ่งโอ้ ตอนแรกจะได้ข้าวเหนียวจากปั้นเด้ <laughs> อันนี้มันอืดแล้ว พอดีเห็นคุณยายเพิ่นไปเอา มะกะทันไปขาย แล้วทีนี้ก็ญาติเพิ่นก็เลยซื้อก๋วยเตี๋ยวมาเพิ่นเอาเฮ้อเพิ่นว่าสงสัยเพิ่นไม่กินหรือจั่งใด เอาเฮ้อยาย ยายก็ไม่กินยายไม่มักก๋วยเตี๋ยว เพิ่นก็เลยจัดเฮ้อก็เลยว่าอ้าวเจ้าบ่คือรู้จักว่าข้อยเยอะเด้อ <laughs> มันกินข้าวนำเดียวเด้อ ขอเวลาสามนาทีครับ ขอเวลาสามนาทีมากินก๋วยเตี๋ยวน้ำเดียว นะครับลูกชิ้น ลูกชิ้นเด้งๆ อืม อันนี้เส้นเล็กเนาะ เส้นเล็กใส่ถั่วงอกใส่โหระพา ใส่หมูหมูชิ้น เต็มเลยเต็มถ้วยเบิ่งคำใหญ่ๆครับ ประทังความหิวไปเนาะ ไปแล้วครับเจอกันคลิปหน้าเด้อ อร่อยไปกินขอกินก่อนไปแล้วครับ